มาเปิดดูประวัตินะครับ book service ของรถคันนี้นะโหผมบอกเลยนะ ตั้งแต่เขาออกรถมานะ แม่นเป๊ะแม่นเป๊ะทุกระยะเลยนะ ทุก ห้าพัน โลนะครับ ทุกหมื่นโลทุกปีเข้ามาตลอดนะครับ จนมาปีสุดท้ายเนี่ยล่าสุดเลยนะ ผมบอกเลยดูนี่ดู เลขไมล์ที่เข้าล่าสุดนะครับ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบสาม โล วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า โอ้โห คันนี้เนี่ย ไมล์เพียง ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ใครที่กำลังมองหารถ Honda Civic ไว้ใช้นะครับ คันนี้เจ้านี่เลย โฉม เอฟ ซี นะครับ หลายๆคนที่เขาเล่นเขารู้กันนะครับว่าตัวนี้ตัวสวยตัวซิ่งนะครับ คันนี้ได้ตัวท็อปสุดนะครับ ตัว Turbo อาร์ เอส นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด ได้สีขาวสวยอย่างนี้ ได้ชุดแต่ง อาร์ เอส แท้รอบคันจากโรงงาน ได้เครื่องเทอร์โบแรงๆนะครับ กับเลขไมล์ ห้าหมื่น โล ใครที่กำลังมองหา Civic FC โฉมนี้อยู่ รีบมาดู เห็นหน้าตาหล่อๆอย่างนี้นะครับ สาวก Honda เนี่ยรู้กันนะครับ กับเจ้า Honda Civic นะครับโฉม เอฟ ซี คันนี้นะ ได้ตัวท็อปด้วยนะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส นะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่ที่ไฮไลท์กว่านั้นคืออะไร รถเขามือเดียวนะครับ กับเลขไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองนะครับ คุณได้อะไรบ้างกับเจ้าคันนี้นะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ เห็นเลยกระจังหน้านะครับ สีดำเงาตัดหล่อๆกันอย่างนี้นะครับ ยิ่งรถสีขาวเนี่ยยิ่งขับกันเหลือเกินนะครับ แล้วดูไฟหน้า ไฟหน้าเขาแตกต่างนะครับ ตัว Top อาร์ เอส ได้ไฟหน้า แอล อี ดี ทั้งชุดอย่างนี้เลยนะครับ ผมบอกเลยนะ ยิ่งตอนกลางคืนนี่โคตรสวยเลยนะครับ และยังไม่พอนะฮะ แอล อี ดี เขาลากมาถึงตัวไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวชุดไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ ตัดขอบด้วยสีดำอย่างนี้นะฮะ ตัวไฟสปอตไลท์เป็น แอล อี ดี และถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับสำหรับตัว Top อาร์ เอส นะฮะ ตัวโคมสปอตไลท์จะเป็น Made in Japan ด้วยนะครับผม มาต่อกันที่ข้างๆนะ นี่ ตัวไฟนะครับ ไฟข้างนะครับ ไฟมุมเนี่ยจะเห็นเป็นไฟไฟหรี่สีส้มๆอย่างนี้ตอนกลางคืนนะ สวยงามโดดเด่นนะครับทำให้รถดูมีมิติที่น่าสนใจนะฮะ ส่วนล้อแม็กนะครับ ตัว อาร์ เอส นะครับ จะให้ล้อแม็กสีดำนะครับ ห้าก้านอย่างนี้นะครับ มีปัดเงาเล็กน้อยนะครับทำให้ดูหรูหราพลิ้วไหวมากขึ้นนะครับ ตัวล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นตัวแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะ คันนี้ผมบอกเลยนะว่ายางยังหนานะครับ ตุ่มยาง ขนข้างๆยางเนี่ยยังอยู่ครบนะครับ ดังนั้นใครซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนยางแล้วนะ มาต่อกันข้างๆนะครับ ตัวที่เปิดประตูมือจับต่างๆนะครับ เป็นแบบระบบ Smart Entry แล้วเรียบร้อยนะครับ กุญแจเป็นแบบ Keyless นะฮะ แล้วก็คันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ใส่ตัว Weather Guard ของแท้จากศูนย์มาอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆสวยๆไล่มานะครับ ตัว Civic นะตัวใหม่นะจะออกแบบแนวโค้งๆแนวสปอร์ตนะครับ มาบรรจบเจอสปอยเลอร์หลังสวยๆ อย่างนี้ที่เป็นของแท้ อาร์ เอส จากโรงงานนะอ่ามาดูไฟท้ายตัว Civic FC นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ จะเป็นรูปตัว C อย่างนี้นะฮะ สวยงามมากเลยนะ ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี มาสวยๆ เลยตอนคืนเนี่ย โดดเด่นจริงๆนะฮะ แถมตัว อาร์ เอส นะครับ มีโลโก้ อาร์ เอส มาให้ที่ข้างท้ายอย่างนี้นะครับ บ่งบอกว่าคันนี้คือตัวแรงนะครับ ชุดแต่งมารอบคันสวยๆ มีตัดแบบเป็น diffuser สีเทาๆ ด้านๆ อย่างนี้นะครับ สวยงามสวยงามนะครับ ฝาท้ายนะครับ เปิดมาเนี่ยมีกล้องหลังนะมาให้เรียบร้อยนะครับ มีตัวกล้องมาให้เรียบร้อย ฝาท้ายเปิดมาเป็นไง ดูข้างท้ายสะอาดเรียบร้อยนะคันนี้ ด้วยความที่เป็นรถมือเดียวนะครับ เลขไมล์ห้าหมื่นโลนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษาสุดๆจริงๆนะฮะ สภาพเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ marker โรงงานต่างๆ อยู่ครบ ซีลเดิมโรงงานทุกชิ้นจริงๆนะฮะ มาต่อกันที่ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่ง จะพูดว่าเป็นไฮไลท์หรือเปล่าก็ไม่รู้ Honda นะครับ ก็จะมีตัว Lane Watch มาให้นะครับ อยู่ที่กระจกมองข้างฝั่งซ้าย เวลาคุณเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ตัว Lane Watch ก็จะติดขึ้นมา บางคนก็บอกว่า โอ้ย เจ้าอื่นๆไป สามหกศูนย์ แล้ว แต่คันนี้ยังมี Lane Watch ให้อยู่สำหรับผมผมกลับชอบนะ เวลาขับรถในเมืองเวลาเข้าซอยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะมองเห็นมอไซค์ที่เวลามาแทรกนะฮะ มาไปกันต่อ เออมาดูไฮไลท์กันจริงๆเลยนะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ ดูนี่เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยนะว่าใครได้คันนี้ไปโคตรโชคดีนะ สภาพรถเขาสวยจริงๆนะครับ คุณดูตัวแผงประตูก็ได้นะครับ แผงประตูคนขับเนี่ยจะต้องใช้เยอะที่สุดแล้วนะครับร่องรอยการบุบสลายการใช้งานหนักการขูดขีดต่างๆ คันนี้ไม่มีเลยนะฮะ แถมตัวเบาะคนขับนะครับ มาเป็นแบบทรงสปอร์ตเบาะหนังดำอย่างนี้นะครับ เดินด้ายสีเทานะครับ เบาะหนังเป็นแบบเจาะรูนะฮะ ดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็สภาพดีมากๆจริง ตัวเบาะคนขับเนี่ยให้เบาะปรับไฟฟ้ามาแล้วนะฮะ คุณดูได้นี่scuff plate ต่างๆเนี่ย สติกเกอร์เดิมโรงงานยังไม่เคยแกะเลยนะฮะคันนี้นะฮะ ตัว Engine Start Stop นะครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ จะเป็นโลโก้สีแดงๆอย่างนี้ดูสปอร์ตนะฮะ กับอีกหนึ่งอย่างหนึ่งไฮไลท์ของเจ้า Civic อาร์ เอส คือพวงมาลัย พวงมาลัยเป็นทรงสามก้านทรงสปอร์ตนะครับ เป็นแบบ multifunction ทั้งสองข้างนะครับ ปรับเครื่องเสียงปรับ Cruise Control แถมพร้อมก้าน Paddle Shift บวกลบซ้ายขวามาแล้วเรียบร้อยนะฮะ และตัวอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับเจ้า Civic อาร์ เอส ที่แตกต่างไปก็คือตัว trim นะฮะตัว trim เนี่ยคุณจะเห็นว่าเป็นเป็นสีดำแบบดำๆเทาๆนะออกลายแบบมีลายเล่นลายมานะครับซึ่งจะต่างจากตัว อี แอล ตัว E ทั่วไปนะครับที่จะใช้ trim คนละแบบกันนะครับ จอกลางของคันนี้นะครับนี่ก็ยังจัดสีแดงมาให้อย่างนี้เลยนะจอกลางเป็นแบบระบบสัมผัสมานะครับผมนะฮะมีระบบนำทางนะครับมีการต่อเชื่อมโทรศัพท์นะครับบลูทูธต่างๆทำได้หมดนะฮะนี่ระบบนำทางภาพคมชัดนะครับตามสไตล์ Honda เลยนะฮะและที่ผมบอกว่าสิ่งที่ผมชอบคือตัว Lane Watch นะของ Honda ถึงมันจะดูล้าสมัยแต่นี่เวลาคุณเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเห็นไหมมันจะโชว์ภาพด้านข้างที่ขึ้นที่กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะฮะนี่นะฮะคันนี้กล้องถอยหลังมีมาให้พร้อมแอร์เป็นแบบระบบออโต้นะครับตัวเกียร์อัตโนมัตินะฮะพร้อมตัวระบบเอ่อ เบรกโคตัว parking แบบไฟฟ้ามีมาให้ครบแล้วนะครับผมเนาะบอกเลยว่าออปชันมาครบถ้วนใครที่กำลังมองหาอยู่น่าสนใจจริงๆสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหา Honda Civic นะครับโฉม เอฟ ซี ไว้ใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้มจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลขไมล์นะครับคันนี้นะคุณได้รถมือเดียวนะครับเลขไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โลแถมประวัติการเข้าศูนย์ผมมีให้ครบถ้วนนะครับ ข้อสองอะไรคุณได้ตัวท็อปสุดของเขานะครับคือตัว Turbo อาร์ เอส นะฮะที่ราคาป้ายแดงเลยวันนั้นเนี่ยอยู่ประมาณล้านสองแสนนะฮะวันนี้เนี่ยราคาผมจัดให้แบบโคตรพิเศษเลยนะอยู่เพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทหายไปเกินครึ่งแล้วนะ ใครที่กำลังหาอยู่ผมบอกเลยนะคันนี้ต้องไวมาก่อนได้ก่อนครับบ๊ายบาย